เสมา 1 ปิดงาน EDU Soft Power Festival สองพันยี่สิบสี่ ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ผสานการเรียนรู้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวปิดงาน EDU Soft Power Festival สองพันยี่สิบสี่ และแถลงผลงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดรเกศทิพย์สุภาวานิช ดรพัฒนะพัฒนทวีดล ดรทีพวังคนัน รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมณเวทีด้านข้างคลองผดุงกรุงเกษม กระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า ขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมในงาน EDU Soft Power Festival สองพันยี่สิบสี่ และแถลงผลงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในรอบ สาม เดือน ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยตลอดระยะเวลา สาม วันของการจัดงาน มีผู้เข้าร่วมงานกว่าหมื่นคน อีกทั้งร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จ ซึ่งการจัดงานได้มุ่งหวังให้ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและประหยัดตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นการลงมือปฏิบัติจริง และการเรียนรู้นอกห้องเรียน ภายในงานได้ครอบคลุมทุกมิติขององค์ความรู้ และผลงานที่สร้างสรรค์ที่มีคุณภาพและน่าสนใจ เปรียบเสมือนของขวัญวันปีใหม่ ที่กระทรวงศึกษาธิการมอบให้แก่นักเรียนนักศึกษาและประชาชน ทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงศักยภาพของนักเรียนนักศึกษา รวมถึงข้าราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ในการยกระดับคุณภาพทางการศึกษาให้เห็นเป็นรูปธรรมอีกด้วย โดยหลังจากนี้อาจจะมีคำชื่นชมหรือคำแนะนำก็ขอให้รับฟังและนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้น เพื่อสร้างให้เป็นงานประจำปีของกระทรวงศึกษาธิการต่อไป